ครับ ขอสขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สู่คู่สู่คนล่ะ ปิ้งปลาครับปิ้งปลา ไปตลาดมาก็สิซื้อหยังมากินได้ปิ้งปลา สวัสดียามมื้อแลงล่ะเบิ่งดูตะเว็นกำลังตกดิน อันนั้นก็ตอไม้ ตอไม้ที่ว่าบ่ตายเดะยังปลงยอดอยู่ ตายฝั่งเดียวฝั่งหนึ่งเกิด หน่อขึ้น ดังตอไม้ที่ตายแล้วนั่นล่ะครับ คำว่า อยากให้เห็นอยากให้เบิ่งนำ ยามมื้อแลง ตะเว็นแดง วันที่ สิบห้าเมษาเนาะครับ บ่มีหยังหลายดอก อยากโชว์ปิ้งปลา ดำปื้อๆอยู่ <laughs> มันไหม้ มันไหม้ก็สิเฮ็ดจั่งใด มันคนใจร้อนเดะ โอ้ยบ่ดำดอกเว้ยเนาะแม่ใหญ่พู้นน่ะ อันหยัง เบิ่งดูอั่นนกเพิ่นก็บินกลับรัง นกบินกลับคอน บินกลับคอน ตะเว็นแดงตะเว็นใด สิลับ สิลับอันนั้นมื้อนี้เป็นสีเศร้ายามมื้อแลง วาบๆไป ครับ อัน ตะเว็นสีเศร้าๆ ก็ บ่มีหยังหลายมื้อนี้ อยากให้เบิ่งอันยามมื้อแลงสิเอ้าอันใบไม้บัง เอาแค่นี้ก่อนครับ <laughs> ไปนั่งเบิ่งปิ้งปลา <laughs> มันสิอั่นไหม้ก่อน ครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆ